เช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ธ.ก.ส.ตอบแล้ว 10-11 มิถุนายนนี้ตกลงใครได้เงิน 5,000 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองใจกระจายข่าวนะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตเงินเยียวยาเกษตรกร ธ.ก.ส.ตอบชัดแล้วนะคะ วันที่ 10-11 มิถุนายนนี้มีใครบ้างที่ได้รับเงินเยียวยา เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งหน้า หากพี่ๆท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัย หรือใครที่ได้รับเงินแล้วหรือยังไม่ได้รับเงินเนี่ย สามารถกดแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะธ.ก.ส.ตอบชัดเยียวยาเกษตรกรวันที่ 10-11 มิถุนายนนี้มีใครบ้างที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท รีบตรวจสอบสถานะหรือสอบถามที่ธนาคารก่อนเสียสิทธิ์ โครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกษตรกรสามารถเช็คเงินเยียวยาตรวจสอบสถานะได้แล้ว โครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกษตรกรสามารถเช็คเงินเยียวยาตรวจสอบสถานะได้แล้วความคืบหน้าของการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรที่กลายเป็นความหวังและคำถามสำหรับผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่มีบัญชีต่างธนาคาร ซึ่งหลายคนยังไม่ได้รับการโอนเงินจากธ.ก.ส.โดยก่อนหน้านี้ทางโครงการได้ให้รายละเอียดว่าจะสามารถทยอยจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรกลุ่มบัญชีต่างธนาคารกลุ่มนี้ได้ในวันที่ 8 มิถุนายน 63 แต่เมื่อตรวจสอบบัญชีที่ตนเองส่งเข้าระบบปรากฏว่ายังไม่มีการโอนเงินจากนั้นทางธ.ก.ส.ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าระบบจะทำการโอนเงินให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ในวันที่ 9 มิถุนายนแทน กระทั่งถึงวันที่ 9 มิถุนายน 63 จึงได้มีการระบุความคืบหน้าของการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรว่า เกษตรกรที่แจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารอื่นจะรับเงินเยียวยางวดแรกช่วงบ่ายเป็นต้นไป รวม 24,342 รายเป็นเงิน 21.70 ล้านบาท ทำให้ยังมีผู้ลงทะเบียนอีกหลายรายที่ยังไม่ได้รับโอนเงิน ต่อมาธ.ก.ส.ได้แจ้งข้อความผ่านระบบตอบกลับอัตโนมัติถึงความคืบหน้าของการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรข้อความว่า ธนาคารมีกำหนดจ่ายเงินตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แบ่งเป็นวันที่ 10 มิถุนายน 2563 เป็นบัญชีเงินฝากธ.ก.ส.จำนวน 31,617 ราย และในวันที่ 11 มิถุนายน 63 เป็นบัญชีเงินฝากต่างธนาคารจำนวน 96,440 ราย ทั้งนี้แนะนำให้ลูกค้านำสมุดบัญชีปรับปรุงยอดเงินอีกครั้ง หากยังไม่ได้รับเงินอาจจะอยู่ระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการตรวจสอบข้อมูล ว่าคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขของโครงการหรือไม่ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลของลูกค้า ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเรียบร้อยแล้ว ธนาคารก็จะดำเนินการโอนเงินให้กับลูกค้าต่อไป เท่ากับว่าผู้ที่ลงทะเบียนต่างธนาคารจะได้รับการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรจากธ.ก.ส.ในวันที่ 11 มิถุนายน 63 อีก 96,440 ราย โดยเกษตรกรผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบข้อมูลการรับเงินของตนเองได้ทาง www.เยียวยาเกษตรกร.com หรือติดตามสถานะการโอนเงินเยียวยาได้ทางแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัลได้อีกทางหนึ่งจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรธ.ก.ส.ตอบแล้ว 10-11 มิถุนายนนี้ตกลงใครได้เงิน 5,000 ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ